ให้พัฒนา คนต้องพัฒนาอยู่ตลอด องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่สรรเสริญ คนที่ไม่พัฒนาคือเก่าคือเก่าเราไม่สรรเสริญไม่ต้องพูดว่าตกต่ำลงไปยิ่งไม่สรรเสริญ แม้แต่เสมอเก่าก็ยังไม่สรรเสริญเลย มีแต่พัฒนายิ่งขึ้น ถ้าตกต่ำลงไปยิ่งใช้ไม่ได้ พัฒนาให้มันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยังจะใช้ได้ ไม่พัฒนาใช้ไม่ได้ต้องพัฒนายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเก่ากว่าเก่าเสมอ ถึงจะใช้ได้ เนี่ยฌานคือกันเลยฌานที่หนึ่งก็ต้องเข้าฌานที่สอง ได้ฌานที่หนึ่งได้ปาโมทย์เลยต้องทำปีติทำสุขให้เกิดได้สุขเอาเอกตาเบกขาให้ ทำวิปัสสนาให้เกิด ไม่ให้อยู่คือเก่าคือเก่า ถ้าวิปัสสนาเป็นแล้วฌานทำไม่ยากเลย กลายเป็นของง่ายง่ายชำชาญถ้าเป็นของวิปัสสนาเป็น ถ้าทำวิปัสสนาไม่เป็นฌานก็เป็นของทำยากเหลือเกิน เพราะจิตนี่มันดื้อมันรั้นมันดันทุลังเหลือเกิน มันว่าไม่ฟังเหลือเกินพอทำวิปัสสนาเป็นแล้ว จิตก็ว่านอนสอนง่ายแบบนี้นะให้เป็นยังไงก็เป็นตามใจปรารถนา จิตไม่ดื้อไม่ด้านพอทำวิปัสสนาเป็น ถ้าวิปัสสนาไม่เป็นจิตดื้อด้านดึงดัน ยากขนาดจิตนี่นะ จิตกิเลสมันสู้จริงๆนะจิตกิเลสธรรมดาเลย จิตกิเลสนี่มันสู้จริงๆเนี่ย มันสู้ทำมันจะเอาแต่กิเลสมัน คือถ้าตามใจชอบก็คือกิเลส ตามใจชอบไม่ได้ ฝืน อดฝืนทนฝืนกั้น ฝืนตลอดเวลาเพื่อจะดีได้เลยฝืนมาทางนั้นไม่ใช่ว่ามาละดีบาละดีได้ที่เขาดีได้เขาฝืนเอาเป็นเอาตาย เนี่ยครูบาอาจารย์ องค์แม่องค์สมเด็จสัมมาฝืนจนตายสลบไป3 ครั้งพุทธ เนี่ยองค์พระศาสดา องค์ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสลบไป3 ครั้ง มันทำเล่นเหรอ คนอื่นก็ฝืนคือกันเลยเนี่ยสู้ ไม่ได้ได้มาโดยง่ายแต่ละองค์แต่ละคนแต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละองค์ ฝึกมา เอาเป็นเอาตายไม่ว่ายุคใดสมัยใดก็ทำแบบนั้นทั้งนั้นเพราะกิเลสมัน รุนแรงแข็งก้าวถ้าดึงมันค่อยๆมันจะมาเหลือ กิเลสก็ไปกินหมดสิแรงมันดีกว่า ก็ดึงกันเลยสิ กิเลสดึงไปธรรมดึงมากิเลสดึงไปธรรมดึงมา มัน ฝ่ายใดมัน กำลังมากกว่า พวกมากลากไปกำลังเยอะกว่าก็ลากไปละสิบดีพวกใครบ้า คนนั้นก็ลากไป เหมือนคนสักเขาชักกะเยอะ เขาดึงเชือกดึงหนังกันนั่นแหละ ฝ่ายใดเยอะกำลังดีกว่าไปฝ่ายนั้นเสือกเป็นอยู่ของกลางอยู่นั่นเลยเสือกมันบ่ได้พิษอย่างดอก แต่ว่า ทำดึงไม่สู้กิเลสมันเยอะกว่ากิเลสดึงไปสู้กิเลสไม่ได้ ไปหาคนหาสัตว์หาสิ่งหาของไปหารักหาโกรธหาเกลียดหากลัว หาโกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโหไปนู่น มันสู้กิเลสไม่ได้ถ้าทำเก่งกว่าเก่กล้ากว่าทำก็ดึงมาหาบัด สู้ทำไม่ได้บัดทำเก่งกว่าทำเก่กล้ากว่าทำดีกว่าสติดีกว่าสัมปชัญญะดีกว่า สมาธิดีกว่าปัญญาดีกว่าเอาดึงมาฝ่ายนี้ ศรัทธาดีกว่าวิริยะดีกว่าเพียรดีสติดีสมาธิดีปัญญาดี อินทรีย์ห้าพละห้าเก่กล้า สู้ทางนี้ไม่ได้ทางนี้เอามากินหมดเลย ครอบครอง เมื่อใดกิเลสแก่กล้านิวรณ์แก่กล้าราคะโทสะราคะแก่กล้าโทสะแก่กล้าโมหะแก่กล้าความโลภความโกรธความหลงแก่กล้า นั่นแหละกามฉันทะแก่กล้าพยาบาทแก่กล้าถีนมิทธะง่วงเหงาหาวนอนแก่กล้า ความฟุ้งซ่านแก่กล้าความลังเลสงสัยแก่กล้าไปหามันหมด อันนั้นเอาไปกินหมดเป็นธาตุของเขา เวลาใดสติสมาธิแก่กล้า นี่แหละศรัทธาแก่กล้า เชื่อมั่นมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว มันแก่กล้าวิริยะความเพียรก็แก่กล้าขึ้นมาดิพยายามไม่ถอย เดี๋ยวสติก็แก่กล้าขึ้น เดี๋ยว ไปก็รู้ทันปั๊บเฮ้มึงจะไปไหนทันทีเลยเอาคืนมามึงจะไปไหนอีกเอาคืนมาอีกอยู่อย่างนั้น บ่อยเข้าบ่อยเข้านานเข้านานเข้าแก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นสติแก่กล้าสมาธิก็แก่กล้าฌานที่หนึ่งก็เกิดที่สองก็เกิดที่สามก็เกิดที่สี่ก็เกิด เมื่อฌานเกิดแล้วปัญญาก็แก่กล้าเห็นความจริงของธรรมชาติ นั่นแหละธรรมชาติของกายเป็นอย่างไรบ้างธรรมชาติของกายที่ประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยลมหายใจเข้าออก ประกอบด้วยหัวใจเต้นตุบๆอยู่ดีประกอบด้วยลมหายใจออกดินน้ำลมไฟ ถ้าลมขาดเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้นแต่ลมก็เป็นของธรรมชาติชีวิตก็เป็นของธรรมชาติ หายใจมันก็หายใจเองตายมันก็ตายเองมันนี้ หยุดหายใจก็หยุดเองหายใจก็หายใจเองมันเป็นของธรรมชาติหายใจเข้าแล้วก็ดับ หายใจออกแล้วก็ดับเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายดับบังคับไม่ได้ เห็นความจริงของมันว่าลมหายใจเป็นของธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราหัวใจเต้นก็เป็นของธรรมชาติเต้นเอง เวลาหยุดเต้นหยุดเอง ผมก็งอกเองงอกเองทุกอย่างเซลล์ต่างๆทำงานเองทำไงกับมัน แก่เองเกิดเองแก่เองเจ็บเองตายเองธรรมชาติของกายก็ให้เข้าใจชัดเจน นั่งไปนั่งมามันเจ็บมันก็เจ็บเองไม่ใช่เราเจ็บธรรมชาติมันเจ็บ แต่ธรรมชาติมันไม่ได้ทุกข์ แต่จิตเราไปทุกข์กับมัน มันน่ะไม่ได้ทุกข์นะมันเจ็บมันไม่ได้ทุกข์ถ้าทุกข์มันจะเจ็บทำไม มันปวดมันไม่ได้ทุกข์ถ้าทุกข์จะปวดทำไม มันมึนไม่เมื่อยมันเหนื่อยมันเพลีย มันไม่ได้ทุกข์ถ้าทุกข์มันจะมึนเมื่อยเหนื่อยเพลียทำไม แต่เราไปทุกข์กับมันมันเป็นของธรรมชาติ รู้มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่รู้ก็เป็น เหมือนลมหายใจเข้าออกรู้ก็เป็นไม่รู้ก็เป็น รู้ว่ามันหายใจมันก็หายใจไม่รู้ว่ามันหายใจมันก็หายใจ อยากให้หายใจหรือไม่อยากให้หายใจก็หายใจคือเก่า ชอบหรือไม่ชอบ เขาก็ทำงานตามธรรมชาติของเขาอยู่อย่างนั้นเจ็บคือการอะไรร้อนหนาวหิวกระหายนี่คือการปวดอุจจาระปัสสาวะปวดหัวปวดท้องปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวมึนเมื่อยเพลียรู้เขาก็เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่รู้ก็เป็นอยู่อย่างนี้ชอบก็เป็นอย่างนี้ไม่ชอบก็เป็นอย่างนี้อยากให้เป็นหรือไม่อยากให้เป็นก็เป็นอยู่อย่างนี้ ตามธรรมชาติของเขา จะทุกข์กับมันหรือไม่ทุกข์กับมันก็เป็นตามธรรมชาติมัน แล้วเราเสือกทุกข์กับมันทำไมแค่นั้นเอง ทุกข์กับมันมันก็เป็นอยู่เท่าเก่าไม่ทุกข์กับมันก็เป็นอยู่เท่าเก่าเพราะเขาเป็นธรรมชาติ แล้วเสือกทุกข์กับเขาทำไมว่าสิ ไม่ทุกข์กับเขาได้ไหม ให้เขาเป็นธรรมชาติเขาอยู่งั้น เขาเจ็บก็เจ็บเขาร้อนก็ร้อนเขาหนาวก็หนาวเขาหิวก็หายเขาก็เป็นธรรมชาติเขาเจ็บเขาปวดเขาทุกข์เขาธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้น ไม่เกี่ยวกับเราเลย เราเป็นท่านผู้ชม เขาเป็นอะไรเราก็ชมกายกับเจ็บดีเดียวดีวิปัสสนาอันนี้ เห็นความจริงของมันว่าเป็นธรรมชาติ มันเกิดแล้วก็เสื่อมสลายแล้วก็ดับแล้วก็เป็นธรรมชาติคือเอาอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเลยไปใส่นะครับว่าวิปัสสนา ถ้าอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เข้าไปก็ไม่เป็นวิปัสสนาพออนิจจังทุกขังเข้าไปมีวิปัสสนาอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของธรรมชาติ มันจะปลงจะปล่อยจะละจะวางเอง ถ้าเข้าใจความจริงของมัน เจ็บอย่างไม่ทุกข์ จิตมันไม่ทุกข์มันเจ็บไม่เจ็บแต่จิตทุกข์ไหมไม่ทุกข์ก็สมมุติว่าเจ็บเขาว่าอาการอย่างนี้ว่าเจ็บก็สมมุติว่าเจ็บเขาสมมติว่าปวดก็ปวดนั่นแหละ สมมุติว่าป่วยก็ป่วยได้สมมุติว่าตายก็ตายนั่นแหละแต่จิตมันเข้าใจความจริงเนี่ยมันไม่ทุกข์ว่ามันเป็นของธรรมชาติ เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น ตามสมมุติโลกเขาว่าเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละเป็นเหมือนเขาว่าได้เลยเต จิตถ้าไม่ต้องทุกข์กับมันทุกข์กับมันแล้วมันหายไหมก็ไม่หายก็เป็นเท่าเดิม แล้วเสือกทุกข์ทำไมล่ะ จิตที่ทุกข์กับมันแล้วมันหายไหมก็ไม่หายก็เป็นอยู่เท่าเดิม แล้วเสือกทุกข์กับมันทำไมแค่นี้เองไม่ได้บอกว่าให้ทุกข์มันหาย ไม่ได้บอกว่าให้เจ็บมันหายให้ปวดมันหายให้ทุกข์มันหาย ไม่ต้องให้มันหายแต่ให้จิตมันไม่ทุกข์กับมัน นี่ว่าปัญญาวิมุตติ ถ้าเข้าฌานเข้านิโรธสมาบัติ เข้าอรูปฌานเข้านิโรธสมาบัติมันหายไป เจ็บก็หายไปจริงๆทุกอย่างหายไปหมดเลยร่างกายยังหายเลย เจ็บก็หายร่างกายก็หาย เอาไปว่าหายหอดความรู้สึกว่ามี ดับหายไปเลยก็ได้ หรือตื่นแต่ไม่รู้อะไรก็ได้ ถึงเป็นอย่างนั้นก็เป็นจริงเลยเต ไม่ใช่ว่ามันจะหายทุกข์ มันหายชั่วคราว ออกมาก็ทุกข์อีก เจโตวิมุตติ ส่วนปัญญาวิมุตติออกมามันก็ไม่ทุกข์ละ อยู่ตรงไหนอยู่แบบไหนก็ไม่ทุกข์ต่อมันทุกข์จนตายมันก็ไม่ทุกข์ เวลาจะตายก็ออกมาตายธรรมดาไม่ใช่เข้านิโรธสมาบัติตาย มันก็ได้ออกมาตายธรรมดาดิ เวลาตายแม้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพานก็ ปรินิพพานแม้แต่ฌานก็ยังไม่ได้เข้าฌานธรรมดายังไม่ได้เข้าต้องออกจากฌานก่อนออกจากฌานสี่แล้วค่อยปรินิพพาน แม้จะปรินิพพานอยู่ที่ นิโรธสมาบัติได้ดีเพ่งให้มันดับปั๊บแล้วก็นิพพานเลยไม่ใช่แบบนั้น มันก็นิพพานในนี้เลย เนี่ยนิพพานใน จิตธรรมดาธรรมดา